สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแป้งอยู่ที่เมืองบักซ์ตันนะคะ แล้วก็เฮ้ยฝนกำลังมาจ้ะทุกคน ให้โชว์ก่อนว่าข้างหลังนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวของที่นี่นะคะ แล้วก็ <laughs> ลม ฝนมาแล้วจ้ะ แล้ว สิ่งสำคัญที่นี่ก็คือน้ำดื่มทุกคน นี่เลยมันถ้าสมมติเราไปสวิตเซอร์แลนด์หรือไปฝรั่งเศสก็จะมีแบบว่า เมืองไหนที่ว่าผลิตน้ำดื่มแล้วก็น้ำดื่มที่healthy มากที่สุดนะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ ส่วนมากจะมีคนเดินผ่านแล้วเขาก็จะถือขวดเพื่อที่จะมา fill up น้ำนะคะ เอาไปกินเอาไปดื่ม เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีสารเหมือน mineral water ค่ะ และทีเนี้ยถ้ากินเข้าไปมันก็จะ ดีต่อสุขภาพเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ นี่เลยจ้าที่ Buxton นะคะคนอังกฤษนะคะ ก็คือแบรนด์ Buxton ก็คือเป็นแบรนด์น้ำดื่มก็เหมือน Evian Water อะไรประมาณนั้นค่ะ อันนี้ก็คือต้อง disappear นะจ๊ะเพราะว่าฝนตกจากพี่น้องสีเห็นดูดูนี่ดูนี่ จ้ะมาจาก